ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทย ชุดร้านค้าของไทย ดิฉันปานเสกอาทรธุรสุข
สวัสดีค่ะ ชโลธรเลี้ยวชวลิตค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่2นะคะ เรื่องร้านกิฟต์ช็อปค่ะ ร้านกิฟต์ช็อปภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรคะ
雑貨屋さん雑貨屋さん
คุณชโลธรชอบไปร้านกิฟต์ช็อปไหมคะ
ชอบค่ะ ในร้านมีหลายอย่าง น่ารักทั้งนั้น บางทีก็ไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อน
ถ้าเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อน ร้านแบบนี้มีให้เลือกเยอะนะคะ ของขวัญวันเกิดเพื่อนภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโทโมดาจิโนะตันโจบิ เพรเซนโตโทโมดาจิโนะตันโจบิ เพรเซนโตคำว่าโทโมดาจิแปลว่าเพื่อน ตันโจบิแปลว่าวันเกิด プレゼントแปลว่าของขวัญ นำมารวมกันเป็นโทโมดาจิโนะตันโจบิ プレゼントโทโมดาจิโนะตันโจบิ プレゼントก็แปลว่าของขวัญวันเกิดเพื่อนนะคะ คุณชโลธรนำเสนอคำศัพท์สักคำสิคะ
ได้ค่ะ เอาคำว่า いらっしゃいませいらっしゃいませถ้าไปร้านญี่ปุ่นจะได้ยินคำนี้ตั้งแต่เข้าประตูไปเลยนะคะ หมายความว่ายินดีต้อนรับค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนฟังบทสนทนาที่1มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ หา
お探しお探し
เพื่อน
友人友人
ผู้หญิง
女性女性
ผู้ชาย
男性男性
ตุ๊กตายัดนุ่น
ぬいぐるみぬいぐるみ
คุณหมี
くまさんくまさん
น้องหมา
ワンちゃんワンちゃん
น้องแมว
猫ちゃん猫ちゃん
ตัวการ์ตูน
キャラクターキャラクター
โรคภูมิแพ้
アレルギーアレルギー
มีอาการแพ้
アレルギー体質アレルギー体質
โดยทั่วไป
基本的基本的。
ขี้ฝุ่น
ほこり、ほこり。
หมอน
クッション、クッション。
น้ำมันหอม
アロマ、アロマ。
ลาเวนเดอร์
ラベンダー、ラベンダー。
ตะไคร้
レモングラス、レモングラス。
ไม่ถนัด
苦手、苦手。
ของที่ชอบ ไม่ชอบ
好き嫌い、好き嫌い。
ถุงชา
ティーバッグ、ティーバッグ。
ชาเขียว
緑茶、緑茶。
ชาฝรั่ง
紅茶、紅茶。
ชาสมุนไพร
ハーブティー、ハーブティー。
แก้วมัก
マグカップ、マグカップ。
ลาย
柄、柄。
นกน้อย
小鳥、小鳥。
สวยงาม
すてき、すてき。
ลังเล
迷う、迷う。
มาจากคำเต็มว่า
迷います。
การคิดเงิน
会計、会計。
กรุณามา
お越しください。お越しください。
ฟังบทสนทนาที่หนึ่ง เรื่องร้านกิฟต์ช็อปกันเลยนะคะいらっしゃいませ。何かお探しですか？ยินดีต้อนรับค่ะ กำลังหาอะไรอยู่คะ
友達の誕生日プレゼントを探してるんですけど、何がいいかわからなくて。กำลังหาของขวัญวันเกิดเพื่อนอยู่นะคะ ไม่รู้จะซื้ออะไรดี
ご友人は女性ですか？男性ですか？เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
女の子です。ผู้หญิงค่ะ
ぬいぐるみなどお好きですか？本店ではクマさんのテディベアや可愛らしいワンちゃん、猫ちゃんの他に人気のキャラクターものもたくさんありますよ。ชอบตุ๊กตาไหมคะ ที่ร้านของเรา นอกจากมีหมีเท็ดดี้แบร์ หมาน่ารัก แมวน่ารักแล้ว ยังมีตัวการ์ตูนที่ได้รับความนิยมด้วยนะคะ
すみません。彼女はアレルギー体質で、基本的にほこりが多いぬいぐるみやクッションなどはダメなんです。ขอโทษนะคะ เขามีอาการภูมิแพ้ พวกตุ๊กตา หมอนที่มีขี้ฝุ่นเยอะนี่ไม่ได้เลยค่ะ
でしたら、こちらのアロマセットはいかがですか？アロマオイルとキャンドルスタンドのセットになります。ラベンダーやレモングラスなどアレルギーにいいと聞きますよ。ถ้าอย่างนั้นชุดน้ำมันหอมนี่ดีไหมคะ เป็นชุดน้ำมันหอมกับขาตั้งเทียนค่ะ ได้ยินว่าลาเวนเดอร์ ตะไคร้ ดีต่อคนเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
彼女はこういう香りのものは苦手なんです。アレルギーではありませんが、少し好き嫌いが多くて。เขาไม่ค่อยชอบของที่มีกลิ่นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้แพ้นะคะ แต่มีของที่ชอบไม่ชอบเยอะค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
では、こちらのティーバッグとマグカップのセットなどいかがですか？ティーバッグは緑茶、紅茶、ハーブティーからお選びして、マグカップの柄もお好きなのを選んでセットにすることができます。ถ้างั้น ถุงชานี่ เลือกชาเขียว ชาฝรั่ง ชาสมุนไพร แล้วเลือกลายแก้วมักให้เป็นเซตได้เลยค่ะ
それいいですね。ティーバッグはいくつ入っていますか？ดีเหมือนกันนะคะ ถุงชาใส่ได้กี่ถุงคะ
ティーバッグはいくつでもセットにできますが、5個か10個をおすすめしています。ถุงชาจัดเป็นเซตกี่ถุงก็ได้ค่ะ แนะนำเป็น 5 ถุงหรือ 10 ถุงค่ะ
それじゃあ、緑茶、紅茶、ハーブティーを2個ずつにしてください。งั้น ชาเขียว ชาฝรั่ง ชาสมุนไพร อย่างละ2ถุงค่ะ
はい、2個ずつで、ティーバッグは全部で6個ですね。マグカップはどれにしますか？ค่ะ อย่างละ2ถุง ถุงชาทั้งหมด 6 ถุงนะคะ แล้วแก้วมักเอาแบบไหนดีคะ
ピンク色が好きなので、ピンクのカップはどんなのがありますか？เขาชอบสีชมพู แก้วมักสีชมพูมีแบบไหนบ้างคะ
ピンクのでしたら、こちらのハートと、こちらの小鳥のと、こちらのクマさんになりますね。ถ้าเป็นสีชมพู ก็จะเป็นลายหัวใจนี้ กับลายนกน้อยนี้ แล้วก็ลายหมีนี้ค่ะ
そうですか。どれも素敵で迷いますね。じゃあ、小鳥のマグカップにします。เหรอคะ สวยทุกใบเลือกไม่ถูกเลยนะคะ งั้นเอาแก้วมักลายนกน้อยค่ะ
ご会計しますので、レジまでお越しください。คิดเงินเลยนะคะ เชิญมาที่แคชเชียร์เลยค่ะ ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก พนักงานขาย ถามลูกค้าที่กำลังหาของขวัญวันเกิดเพื่อนอยู่ว่า เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ご友人は女性ですか、男性ですか？ご友人は女性ですか、男性ですか？
สำนวนนี้เป็นสำนวนการถามคำถามให้เลือกตอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจากสองฝ่าย รูปประโยคจะเป็นคำนามหนึ่ง ですか คำนามสอง ですか คำนามหนึ่ง ですか คำนามสอง ですか แปลว่าคำนามหนึ่งหรือคำนามสอง ในบทสนทนาคำนามหนึ่งคือผู้หญิงโจเซ โจเซ คำนามสองคือผู้ชาย ดันเซ ดันเซ นำไปวางที่คำนามหนึ่งและคำนามสองตามลำดับได้เลย ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย
ご友人は女性ですか、男性ですか？ご友人は女性ですか、男性ですか？
นี่คือน้ำตาลหรือเกลือ
これは砂糖ですか、塩ですか？これは砂糖ですか、塩ですか？
นี่คือปากกาหรือดินสอ
これはペンですか、鉛筆ですか？これはペンですか、鉛筆ですか？
เขาเป็นคนไทยหรือคนจีน
彼はタイ人ですか、中国人ですか？彼はタイ人ですか、中国人ですか？
สำนวนต่อไป ลูกค้าสั่งของว่า ชาเขียว ชาฝรั่ง ชาสมุนไพร อย่างละ2ถุงค่ะ
緑茶、紅茶、ハーブティーを2個ずつにしてください。緑茶、紅茶、ハーブティーを2個ずつにしてください。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้สุจึแปลว่า ทีละ แต่ละ อย่างละ หน้าจุจึจะเป็นจำนวน ในบทสนทนา ลูกค้าสั่งชา3ชนิด ต้องการชนิดละ2ถุง นิโกะ 2個。นำ2ถุงวางหน้าสุดๆได้เลยค่ะ ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ชาเขียว ชาฝรั่ง ชาสมุนไพร อย่างละ2ถุง
緑茶、紅茶、ハーブティーを2個ずつにしてください。緑茶、紅茶、ハーブティーを2個ずつにしてください。
1วันจำอักษรคันจิทีละ10ตัว
一日漢字を10個ずつ覚えます。一日漢字を10個ずつ覚えます。
กรุณาเข้าไปทีละคน
どうぞ一人ずつお入りください。どうぞ一人ずつお入りください。
เย็บกระดาษทีละ2แผ่น
紙を2枚ずつホチキスで留めます。紙を2枚ずつホチキスで留めます。
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะいらっしゃいませ。何かお探しですか？
友達の誕生日プレゼントを探してるんですけど、何がいいかわからなくて。
ご友人は女性ですか？男性ですか？
女の子です。
ぬいぐるみなどお好きですか？本店ではクマさんのテディベアや可愛らしいワンちゃん、猫ちゃんの他に人気のキャラクターものもたくさんありますよ。
すみません。彼女はアレルギー体質で、基本的にほこりが多いぬいぐるみやクッションなどはダメなんです。
でしたら、こちらのアロマセットはいかがですか？アロマオイルとキャンドルスタンドのセットになります。ラベンダーやレモングラスなどアレルギーにいいと聞きますよ。
彼女はこういう香りのものは苦手なんです。アレルギーではありませんが、少し好き嫌いが多くて。
では、こちらのティーバッグとマグカップのセットなどいかがですか？ティーバッグは緑茶、紅茶、ハーブティーからお選びして、マグカップの柄もお好きなのを選んでセットにすることができます。
それいいですね。ティーバッグはいくつ入っていますか？
ティーバッグはいくつでもセットにできますが、5個か10個をおすすめしています。
それじゃあ、緑茶、紅茶、ハーブティーを2個ずつにしてください。
はい、2個ずつで、ティーバッグは全部で6個ですね。マグカップはどれにしますか？
ピンク色が好きなので、ピンクのカップはどんなのがありますか？
สถานีวิทยุศึกษา
ピンクのでしたら、こちらのハートと、こちらの小鳥のと、こちらのクマさんになりますね。
そうですか。どれも素敵で迷いますね。じゃあ、小鳥のマグカップにします。
ご会計しますので、レジまでお越しください。บทสนทนาที่2เรื่องร้านกิฟต์ช็อปมาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ ห่อของขวัญ
包装、包装。
กระดาษห่อของขวัญ
ラッピング用紙、ラッピング用紙。
ริบบิ้น
リボン、リボン。
ขึ้นอยู่กับ
によります、によります。
ชั้นบน
上段、上段。
ชั้นล่าง
下段、下段。
ภายในร้าน
店内、店内。
ให้รอ
お待たせしました。お待たせしました。
ฟังบทสนทนาที่2กันเลยค่ะでは、こちらの小鳥のマグカップとティーバッグ6個のセットですね。350バーツになります。ถ้างั้นเป็นเซตแก้วมักลายนกน้อยกับถุงชา6ถุงนะคะ 350 บาทค่ะ
プレゼントの包装もお願いしたいのですが。เออ อยากให้ช่วยห่อของขวัญหน่อยนะคะ
プレゼントの包装はラッピング用紙とリボン代がかかりますけど、よろしいですか？ห่อของขวัญจะมีค่ากระดาษห่อของขวัญกับริบบิ้นค่ะ
ラッピング用紙とリボンはいくらですか？กระดาษห่อของขวัญกับริบบิ้นราคาเท่าไหร่คะ
ものによりますが、上段の紙は1枚10バーツで、下段のは20バーツです。小さいリボンは15バーツで、大きいのは30バーツです。ขึ้นอยู่กับสินค้าค่ะ กระดาษชั้นบนแผ่นละ 10 บาท ชั้นล่าง 20 บาท ริบบิ้นเล็ก 15 บาท ริบบิ้นใหญ่ 30 บาทค่ะ
では、紙はこれで、リボンは小さい方の赤にしてください。งั้นกระดาษเอาอันนี้ ริบบิ้นเอาสีแดงเล็กค่ะ
わかりました。では、ご会計はマグカップとティーバッグのセットが350バーツとラッピング用紙35バーツで、合計385バーツになります。ラッピングは5分ほどかかります。終わるまでどうぞ店内をご覧ください。ได้ค่ะ เป็นเซ็ตแก้วมาร์กลายนกน้อยกับถุงชา 350 บาท กับอุปกรณ์ห่อของขวัญ 35 บาท รวมเป็น 385 บาทค่ะ ห่อของขวัญใช้เวลาประมาณ 5 นาที ระหว่างรอ เชิญชมสินค้าภายในร้านก่อนนะคะ プレゼントのラッピングをお待ちのお客様、お待たせしました。คุณลูกค้าที่รอห่อของขวัญคะ ขอโทษนะคะที่ต้องให้รอ
あら、とてもかわいいです。ありがとうございます。โอ้ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
มาดูสำนวนที่น่าสนใจกันค่ะ สำนวนแรกในบทสนทนา ลูกค้าถามพนักงานขายว่า กระดาษห่อของขวัญกับริบบิ้น ราคาเท่าไหร่คะ
ラッピング用紙とリボンはいくらですか？ラッピング用紙とリボンはいくらですか？
สำนวนนี้ใช้เมื่อถามราคาสินค้า รูปประโยคคือคำนามはいくらですかคำนามはいくらですか
สถานีวิทยุศึกษา
หมายความว่าคำนามนั้นราคาเท่าไหร่ อิคุระแปลว่า ราคาเท่าไหร่ ในบทสนทนา ราคาที่ต้องการทราบคือ กระดาษห่อของขวัญกับริบบิ้น ラッピング用紙とリボンก็นำラッピング用紙とリボンไปวางที่คำนามเลย ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ กระดาษห่อของขวัญกับริบบิ้น ราคาเท่าไหร่
ラッピング用紙とリボンはいくらですか？ラッピング用紙とリボンはいくらですか？
กล้องถ่ายรูปนี้ ราคาเท่าไหร่
このカメラはいくらですか？このカメラはいくらですか？
ค่าเล่าเรียนราคาเท่าไหร่
授業料はいくらですか？
授業料はいくらですか？
ค่าอาหารราคาเท่าไหร่
食事代はいくらですか？食事代はいくらですか？
สำนวนต่อไปค่ะ พนักงานขายบอกราคาว่า ริบบิ้นเล็ก 15 บาท ริบบิ้นใหญ่ 30 บาทค่ะ
小さいリボンは15バースで、大きいのは30バースです。小さいリボンは15バースで、大きいのは30バースです。
ประโยคนี้มาจากสองประโยคนำมารวมกันเป็นประโยคเดียว ประโยค小さいリボンは15バーツで大きいのは30バーツですมาจากสองประโยคคือ小さいリボンは15バーツですแปลว่าริบบิ้นเล็ก 15 บาท อีกประโยคหนึ่งคือ大きいリボンは30บาทですแปลว่าริบบิ้นใหญ่ 30 บาท นำสองประโยคนี้มารวมกัน โดยนำประโยคแรก小さいリボンは15バーツですมาเชื่อมกับประโยคที่สอง大きいリボンは30บาทですระหว่างประโยคหนึ่งกับประโยคสองเชื่อมด้วยเดโดยตัดเดสออก ในประโยคที่สองที่บอกว่าโอคีริบงวะซันจูบาสึเดสนั้น ในประโยคแรกมีคำว่าริบง ในประโยคที่สองจึงใช้โนแทนริบง จะได้ไม่ต้องกล่าวซ้ำสองรอบ จึงเป็นโอกิโนวะซันจูบาสึเดสดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ริบบิ้นเล็ก 15 บาท ริบบิ้นใหญ่ 30 บาท
小さいリボンは15バースで、大きいのは30バースです。小さいリボンは15バースで、大きいのは30バースです。
นี่เป็นยาก่อนอาหาร นี่เป็นยาหลังอาหาร
これは食前の薬で、これは食後の薬です。これは食前の薬で、これは食後の薬です。
นี่เป็นเอกสารที่ใช้วันนี้ นั่นเป็นเอกสารที่ใช้วันพรุ่งนี้
これは今日使う書類で、それは明日使う書類です。これは今日使う書類で、それは明日使う書類です。
นี่คือน้ำปลา นั่นคือโชยุ
これはナンプラーで、それは醤油です。これはナンプラーで、それは醤油です。
ฟังบทสนทนากันอีกครั้งนะคะ では、こちらの小鳥のマグカップとティーバッグ6個のセットですね。350バーツになります。
プレゼントの包装もお願いしたいのですが。
プレゼントの包装は、ラッピング用紙とリボン代がかかりますけど、よろしいですか？
ラッピング用紙とリボンはいくらですか？
ものによりますが、上段の紙は1枚10バーツで、下段のは20バーツです。小さいリボンは15バーツで、大きいのは30バーツです。
では、紙はこれで、リボンは小さい方の赤にしてください。
わかりました。では、ご会計は、マグカップとティーバッグのセットが350バーツとラッピング用紙35バーツで、合計385バーツになります。ラッピングは5分ほどかかります。終わるまでどうぞ店内をご覧ください。プレゼントのラッピングをお待ちのお客様、お待たせしました。
あら、とてもかわいいです。ありがとうございます。
สถานีวิทยุศึกษา
สักกะยะ คือ ร้านที่ขายของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หากเป็นร้านสักกะยะที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่น บางครั้งจะเรียกรวมถึงร้านขายยา ซึ่งขายทั้งอาหารแห้งและของใช้ในชีวิตประจำวัน ร้านสักกะยะในประเทศญี่ปุ่น มักเป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับร้านกิฟต์ช็อปในประเทศไทย สักกะยะมีประเภทต่างๆ เช่น ร้านฟัชชองสักกะ ซึ่งขายเครื่องประดับ กระเป๋า และของใช้ที่เกี่ยวกับแฟชั่น ร้านอันทิกุสักกะ ซึ่งขายของใช้โบราณ เอซุนิกุสักกะ ขายของใช้จากประเทศในแถบเอเชีย เป็นต้น คุณผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้ เวลาของรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทย ชุดร้านค้าของไทยได้หมดลงแล้ว พบกับดิฉันปานเสกอาทรธุระสุข และคุณชโลธรเลี้ยวชวลิตในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
さようなら。
さようなら。